สวัสดีจ้าเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นนะคะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำผัดเผ็ดหมูค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตามมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นก็จะมาแนะนำวัตถุดิบนะคะ วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดหมูเนาะอันนี้จ้ะเจ๊วุ้นซื้อมานะคะ หมูนี่ล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อมาโลครึ่งนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะค่ะ ผัดเผ็ดเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะพริก เขียวแดงค่ะ ซอยเนาะใบมะกรูดค่ะ อันนี้กระชายค่ะ อันนี้พริกแกงค่ะเจ๊วุ้นซื้อนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นทำขายเนาะเราใช้เจ้าประจำอันนี้ค่ะ เป็นพริกไทยเม็ดค่ะ หั่นให้เป็นท่อนนี้นะคะ เพื่อนๆและนี่ค่ะ ใบกะเพรา ถ้าใครมีใบ ยี่หร่าก็ได้นะคะ แต่ที่นี่ใช้ใบกะเพราเนาะบางทีก็ใช้ใบยี่หร่านี่ได้ใบกะเพรามาเนาะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำมัน แล้วก็มีค่ะซอสซีอิ๊วขาวเนาะอันนี้เป็นภูเขาทองค่ะซอสฝาเขียวนะ อันนี้หอยนางรมค่ะ น้ำตาล น้ำปลา เกลือค่ะ รสดี ชูรสค่ะ อันนี้ก็จะมีนมสดนะคะ คุณแม่เขาจะผัดเผ็ดเนาะแต่ว่าใส่นมสดไปด้วยค่ะ สูตรเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาถ้าเราใช้ไม่หมดเนาะเจ๊วุ้นจะเทใส่ขวดแบบนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นเนาะ นมสดเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> เอาวิธีเก็บไม่ให้มันหกค่ะ อันนี้จะมีพริกปั่นด้วยนะคะ ผัดเผ็ดเนาะเอาให้มันแบบว่ามีรสชาติเผ็ดกว่ากะเพรานะคะ เผ็ดกว่าพริกแกงเนาะต้องเสริมพริกปั่นไปด้วยนะคะเจ๊วุ้นลืมเนาะเพิ่งปั่นเสร็จ โอเคจ้า อันนี้คุณแม่ก็ใส่น้ำมันแล้วนะคะ เสร็จแล้วเอาพริกปั่นใส่เลย เอาพริกที่เราปั่นนะคะ ผัดลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่พริกแกงนะ ผัด พริกเนี่ยเราไม่ต้องปั่นให้แหลกมากนะคะ เพื่อนๆเนาะขอให้มันมีสีสัน ทำไมไม่เอาผ้ามา อันนี้เราผัดเผ็ดหมูนะคะ ผัดเผ็ดหมูเนี่ยใช้กิโลครึ่งนะคะ อันนี้พริกแกง พออันนี้เริ่มจะ หอมแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่พริกแกงเนาะพริกแกงเจ๊วุ้นใส่ ประมาณ3 ขีดค่ะ พอเรามีพริกปั่นแล้วนะคะมีความเผ็ดของพริกปั่นแล้วเนาะเราลดพริกแกงลงนะคะ หมู1.5 กิโลนะคะถาดหนึ่งพอดีเนาะมะเขือที่เจ๊วุ้นเตรียมไว้นี่ก็1 โลค่ะ เครื่องผัดเป็ดนี่ซื้อมาเป็นชุดเนาะซื้อมา2 ชุด ผัดให้เครื่องแกงหอมเลยนะคะเพื่อนๆเอาแบบหอมเลยเนาะแล้วค่อยใส่หมูลงไปนะคะแล้วก็วิธีการที่ว่าเราจะทำให้ต้องให้หมูมันนุ่มก่อนนะคะเพื่อนๆต้องให้หมูมันนุ่มก่อนนะคะแล้วเราค่อย โอเค แม่ก็ผัดหมูแล้วนะคะกับพริกเนาะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะอันนี้เหมือนเดิมนะคะของวิธีของคุณแม่เนาะ วิธีที่ร้านเจ๊วุ้นก็คือเคี่ยวก่อนค่ะ เคี่ยวหมูนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงไปด้วยเนาะ เคี่ยวหมูให้มันนุ่มก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ผัดผัดผัดแล้วเอาขึ้นเลยนะคะหมูมันจะเหนียวนะ คุณแม่เขาก็จะปรุงไปเลยค่ะเพื่อความทำให้มันหมูมันนุ่มนะคะแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดมันจะเข้าไปในเนื้อหมูค่ะจะทำให้หมูมันนุ่มแล้วก็มีความอร่อยนะคะนัวอยู่ในนั้นเลยเนาะ ไม่ใช่หมูไปทางพริกแกงไปทางไม่ได้นะคะน้ำตาลจ้า1 2ค่ะ3ค่ะ ชูรสค่ะประมาณ2 ช้อนค่ะ เมื่อกี้คุณแม่ใส่นมสดไปก่อนเนาะนิดนึง ใส่ให้หมูมันนุ่มค่ะชูรสรสดี2 ช้อนเหมือนกันค่ะแล้วก็เกลือ1 ช้อนค่ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา1 ช้อนคุณแม่ปรุงไปก่อนเนาะอันนี้ซอสหอยค่ะ เราใส่เกลือไปแล้วเนาะเราต้องค่อยๆใส่นะคะเพื่อความเค็มเนาะถ้าเค็มไปเลยแล้วมันจะแก้ยากนะคะเพื่อนๆ อันนี้ซอสหอยประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ค่ะเราก็พอเราปรุงได้แบบนี้แล้วนะคะก็เคี่ยวหมูไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะให้หมูมันนุ่มก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาชิมรสชาติกันอีกทีว่ามันอ่อนอะไร ผัดเผ็ดเนี่ยมันก็จะต้องเค็มนำค่ะเผ็ดนำก่อนเลยมีความเผ็ดก่อนเลยหน้าตาคือเผ็ดรสจัดนะคะก็คือเผ็ดเค็มตัดหวานค่ะ ไม่หวานนะคะแต่ตัดหวานต้องมีการตัดหวานเนาะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปชิมดูนะคะอันนี้เจ๊วุ้นบอกรสชาติไปแล้วนะว่าเราปรุงแล้วเราจะให้มันเป็นรสไปทางไหน อันนี้ก็แล้วแต่ที่คนชอบอีกนะคะบางคนผัดเผ็ดไม่ใส่น้ำตาลก็มีเนาะแต่ที่ร้านเจ๊วุ้นจะตัดหวานหมดค่ะแต่จะใส่หวานมากหวานน้อยเนี่ยก็คืออยู่ที่ เราจะทำถ้าพริกแกงเนี่ยก็จะหวานหน่อยแต่ถ้าเป็นผัดเผ็ดนี่จะหวานตัดหวาน เดี๋ยวมาดูตอนหมูที่มันนุ่มอีกทีนะคะอันนี้เราก็จะเอาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆให้มันปุดๆไว้อย่างนี้นะคะ เคี่ยวเนาะเคี่ยวหมูให้เครื่องปรุงที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้นะคะที่ให้ดูเนาะให้มันเข้าไปในหมูนะคะหมูเราจะมีรสชาติแล้วก็จะมีความนุ่มเนาะแล้วก็อร่อยค่ะ ไม่ใช่ว่าผัดพริกแกงหรือว่าผัดเผ็ดอะไรก็แล้วแต่พริก เครื่องผัดเผ็ดไปทางนึงเนื้อหมูไปอีกทางนึงไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆต้องทำแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ผักใส่อะไรเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาบอกอีกทีนะคะ อันนี้ประมาณ20 นาทีแล้วนะคะที่เราเคี่ยวมาเนาะเดี๋ยว คุณแม่ก็จะชิมก่อนนะคะ รสชาติผัดเผ็ดก็จะเผ็ดนะเผ็ดเค็มตัดหวานค่ะเราก็พอเราชิมแล้วได้ที่แล้วโอเคเลยเสร็จแล้วเราเอามะเขือค่ะมะเขือเปราะเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาเวลาหั่นแล้วต้องเอาไปใส่น้ำเกลือก่อนนะคะแช่ในน้ำเกลือนะ มันจะทำให้ไม่ดำนะคะ มะเขือไม่ดำนะเวลาเราผัดหน้าตามันก็จะน่าทานเนาะ คุณแม่ชิมรสชาติใช้ได้แล้วนะมะเขือใส่เลยจ้า มะเขือใส่ลงไปเลยนะคะ เปิดไฟแรงเลยนะคะตอนนี้เนาะ เราเริ่มเปิดไฟแรงแล้วนะคะถ้าใส่ผักวิธีที่ทำให้ไม่ผักไม่ดำนะคะยังเขียวแล้วก็สวยอยู่ก็คือเปิดไฟแรงค่ะ แต่ตอนเคี่ยวเราต้องไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะ วิธีทำให้ผักหน้าตาน่าทานเนาะ ให้มันยังเขียวอยู่ โอเค กระชายตามด้วยกระชายค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ กระชายใบมะกรูด กระชายประมาณ2 ขีดนะคะใบมะกรูดก็ประมาณ20 ใบจ้ะ ใส่เพื่อความหอมนะคะ ผัดเผ็ดเนี่ยถ้าเราไม่ใช้กะเพราก็ใช้เป็นยี่หร่าได้ค่ะเพื่อนๆใบยี่หร่าได้เนาะ ใบยี่หร่ายิ่งหอมค่ะแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นผัดป่าเนาะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยอ่อนค่ะ พริกไทยอ่อนก็ประมาณ1 ขีดค่ะแล้วก็พริกเขียวแดงนะคะเพื่อนๆสุกแล้วเริ่มใส่เลย กะเพรา อันนี้หมูเรานุ่มแล้วนะคะดูสีหมูนะคะ เนี่ย ทำอย่างนี้แล้วหมูเราเนี่ยเห็นไหมคะมันจะน่าทานเนาะนี่ เนื้อหมูก็จะน่าทานนะคะเพื่อนๆจะไม่สีขาวนะมันก็จะมีสีสันเนาะ ผัดไฟแรงค่ะผัดไฟแรงเพื่อให้ ผักของเรานะสีสวยนะคะสูตรของร้านเจ๊วุ้นนะคะ เวลาใส่ผักแล้วเปิดไฟแรงเลยค่ะ อันนี้ใบกะเพรานะคะเพื่อนๆใส่เลยนี่ ใส่ให้เหมาะสมกับปริมาณนะคะอันนี้ถ้าซื้อก็อยู่ประมาณใบกะเพราก็ประมาณ10 บาทค่ะ ตอนนี้กะเพราก็ไม่แพงนะคะเจ๊วุ้นซื้อตลาดไทยเนาะ ตอนที่เราใส่ผักทุกอย่างไปแล้วเปิดไฟแรง คุณแม่ถาม นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย เราเคี่ยวหมูซะก่อนนะคะเนี่ยจะทำให้หมูที่เจ๊วุ้นใช้เนี่ยก็จะมีติดมันนะคะออกติดมันนิดนึงนะ ถ้าเราไปใช้เนื้อหมูอย่างเดียวก็ไม่น่าทานนะคะผัดเผ็ดเนาะอร่อยต้องใช้หมูติดมันค่ะ คุณแม่บอกว่า ใส่อันเนี้ยมันจะช่วยทำให้ มันจะใส่อันเนี้ยใส่นมสดเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้หมูเราดูผัดเผ็ดเราดู เวลารสชาติมันจะกลมกล่อมค่ะ มันจะไม่แบบว่ามันจะทำให้รสชาติของเครื่องปรุงเนาะกลมกล่อมขึ้น แล้วแต่สูตรนะคะ แล้วแต่ใครถนัดเนาะบางคนก็อาจจะไม่ชอบค่ะโอเคคุณแม่บอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปเทให้ดูนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาเทให้ดูนะคะเพื่อนๆผัดเผ็ดหมูค่ะหน้าตาน่าทานไหมเพื่อนๆดูนี่ ผัดเผ็ดหมูนะคะ หนึ่งถาดพอดีเลย นี่จ้ะผัดเผ็ดหมูนะ ได้หนึ่งถาดพอดีเลยนะคะ อันนี้จ้าเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ถาดนี้ก็ได้ประมาณสัก12ถุงได้ค่ะ ผัดเผ็ดหมูเนาะเจ๊วุ้นตักราคาเหมือนเดิมเลยค่ะ30 บาทนะขายหน้าร้านเนาะ ที่ร้านนี่ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะขาย30 บาทเนาะถ้าเป็นแกงถุงนะคะ นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะผัดเผ็ดหมูของร้านเจ๊วุ้นเนาะนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เจ๊วุ้นจะตามมาตักให้ดูนะคะว่าตัก30 บาทร้านเราตักยังไงเนาะอันนี้เจ๊วุ้นตักราคานี้นะคะทำไม่แพงเนาะ ทำหลายอย่างค่ะไม่ได้ตักแพงมากนะคะ มีเอ็นนิดๆนะคะอร่อยเนาะเวลาผัดเผ็ด นี่จ้ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ตัก อันนี้เสร็จแล้วค่ะผัดเผ็ดหมูเนาะสูตรร้านเจ๊วุ้นนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นก็ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ